ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดย อีซู ดีแม็ก พลานุภาพพลิกโลก ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ยังเป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันยี่สิบ รอบแรกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก่อนจะไปชมการแข่งขันในคู่เอกระหว่างก้องไกลเอนนี่มวยไทย ชกกับทิโมธีคามานนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกา เราไปย้อนชมเส้นทางการแข่งขันของก้องไกลเอนนี่มวยไทย ตัวแทนนักชกชาวไทยหนึ่งเดียวกว่าจะได้เป็นตัวแทนเข้าทำการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยก้องไกลเอนนี่มวยไทยได้เข้าร่วมทำการแข่งขันมวยอีซูคัพครั้งที่ สามสิบ ศึก สามสิบ ปีอีซูคัพและได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย โดยก้องไกลเอนนี่มวยไทยจะอยู่ในฝ่ายแดง และปราบศึกสีโอปออยู่ในฝ่ายน้ำเงิน เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์มวยอีซูคัพคนที่ สามสิบ เมื่อสิ้นเสียงระฆังความสนุกจึงเริ่มต้นขึ้นก้องไกลพลาดท่าล้มให้นับในยกที่สองและกลับมาฮึดสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยและสวนกลับปราบศึกด้วยศอกซ้ายใส่ปลายคางจนปราบศึกล้มนิ่งส่งผลให้ก้องไกลชนะ ที เค โอ ในยกที่สามไปอย่างสวยงามคว้าตำแหน่งแชมป์อีซูคัพครั้งที่สามสิบได้รับรถปิกอัพยอดนิยม All New Isuzu D-Max Spark สี่คูณสี่ พร้อมรางวัลเงินสดหนึ่งล้านบาทอีกทั้งต้องเตรียมฟิตร่างกายเพื่อเข้าชิงความเป็นหนึ่งในศึกอีซูคัพซูเปอร์ไฟท์ สองพันยี่สิบ เพื่อเป็นนักชกตัวแทนประเทศไทยไปประกาศศักดิ์ศรีบนสังเวียนผ้าใบในระดับโลกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบ โดยการแข่งขันอีซูคัพซูเปอร์ไฟท์ สองพันยี่สิบ ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในศึกไทยไฟท์ปลวกแดงซึ่งเป็นการพบกันระหว่างสองขุนพลมวยไทยนำโดยก้องไกลเอนนี่มวยไทยยิมดีกรีแชมป์มวยอีซูคัพครั้งที่ สามสิบ ปะทะราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชชกแบบสวมนวมพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม โดยทั้งสองฝ่ายต่างบุกปล่อยอาวุธครบเครื่องทั้งหมัดเข่าศอกโชว์ฝีไม้ลายมือตลอดทั้งสามยกก่อนก้องไกลเอนนี่มวยไทยยิมจะปล่อยศอกซ้ายเข้าเต็มศีรษะคู่ต่อสู้จนล้มกลางเวทีให้กรรมการนับสิ้นสุดการแข่งขันก้องไกลชนะน็อกรับเงินรางวัล สามแสน บาทไปครองพร้อมสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์บนสังเวียนเกียรติยศไทยไฟท์ สองพันยี่สิบ